สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนายสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียหรือปีม้านะคะ ดวงคนเกิดปีมะเมียในปี สองห้าหกหก นะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาได้ไพ่เก้าไม้เท้า ได้ไพ่เซน ได้ไพ่คิงไม้ <coughs> ได้ไพ่ห้าดาบ ได้ไพ่เด็กไม้เท้า ได้ไพ่สิบไม้เท้า ส่วนใหญ่จะเป็นไพ่เรื่องงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ได้ไพ่สองเหรียญ ได้ไพ่เด็กถ้วย ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ปิดท้ายด้วยไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่ปิดท้ายสวยมาก บทสรุปของของของคนเกิดปีมะเมียนะคะ คนเกิดปีมะเมียหรือคนเกิดปีม้า ในปีนี้นะคะ คุณอาจจะเริ่มต้นปีนะคะ หรือชีวิตอาจจะดำเนินไปด้วยนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยอุปสรรคขวากหนามนะคะ ในเรื่องของการงานที่คุณจะต้องเจอนะคะ แต่ด้วยความที่คุณมีจิตใจที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นไม่ย่อท้อนะคะ คุณจะสามารถนำพาตัวคุณไปจนถึงฝั่งฝันได้ ไปจนถึงในเรื่องของความสำเร็จได้นะ ความสำเร็จไพ่เดอะซันปิดท้ายคือความสำเร็จรอคุณอยู่ปลายทาง แต่กว่าจะไปถึงปลายทางน่ะ ระยะทางระหว่างทางการเดินของคุณน่ะ คุณมีความเหนื่อยอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ไพ่เก้าไม้เท้าเข้ามานะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่สิบไม้เท้าอีกนะคะ มันจะหมายถึงภาระที่คุณจะต้องเจอ จะต้องพบเจอในเรื่องในเรื่องของการทำงาน แต่ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ยังไงคุณก็ไม่ไม่เขาเรียกว่าต่อให้คุณเหนื่อยสาหัสแค่ไหน คุณก็คุณก็ไปต่อนะ เหนื่อยมากคุณก็แค่พักพักเสร็จเดี๋ยวคุณก็ไปต่อของคุณ คุณก็ทำต่อของคุณไปเนาะยังดีว่านะคะ คุณไม่มีไพ่ในเรื่องของความย่อท้อเข้ามาเลยนะ มีแต่ในเพื่อเรื่องของอาจจะมีบ้างนะคะ คิดมากนะคะ มีความคิดมาก มีความสับสนในความคิดของตัวเองเนาะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงคุณก็ยังลุกขึ้นมาทำต่อได้ คุณก็ยังลุกขึ้นมาไปต่อของคุณได้ ด้วยพลังใจของคุณเองนะ เวลาที่คุณเหนื่อยคุณจะสร้างพลังใจให้กับตัวคุณเอง นำพาตัวเองลุกขึ้นมานะคะ แล้วคุณก็จะพาตัวคุณก้าวเดินต่อไปเนาะ คุณจะมีพลังใจทุกครั้งที่คุณท้อเนี่ยนะ ทุกครั้งที่คุณท้อเนี่ย คุณจะมีพลังใจของคุณกลับขึ้นมา คุณสามารถนะคะ เยียวยาความรู้สึกตัวเองได้ เยียวยาความเหนื่อยล้าความท้อใจของคุณได้นะ เหนื่อยยังไงนะคะ คุณก็ไม่ถอยนะ ปีนี้สำหรับคนที่เกิดปีมะเมียนะคะ ภาระในเรื่องของรายจ่ายในเรื่องของการเงิน คุณก็สามารถคอนโทรลได้นะ สามารถบริหารจัดการเอาตัวรอดได้ในปีนี้ ถึงแม้รายจ่ายคุณจะหนักแค่ไหน รายจ่ายคุณจะเยอะแค่ไหนนะ แต่คุณก็นะคะสามารถคอนโทรลได้ สามารถบริหารจัดการแล้วก็เอาอยู่นะคะ รวมทั้งในเรื่องของงานคุณเนี่ยเขาเรียกว่ามีคนจ้องมองคุณอยู่ในการทำงาน บางครั้งก็จะสร้างความกดดันให้กับคุณในการทำงานด้วยเช่นกันนะ เพราะมีคนจ้องมองความสำเร็จของคุณอยู่ มันก็เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างแรงกดดันนะคะ สร้างแรงกดดันให้กับคุณค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยชัยชนะจะเป็นของคุณนะคะ ชัยชนะเป็นของคุณ เพียงแค่นะคะ ให้คุณมองไปข้างหน้านะคะ ให้คุณมองไปข้างหน้า อย่าไปสนใจอะไรที่ที่อยู่ข้างหลังเรา อย่าไปสนใจอะไรที่มันจะมาบั่นทอนความรู้สึกเรานะคะ ให้คุณมุ่งมั่น ถือความสำเร็จ ถือแผน ถือแผนเอาไว้ในมือนะคะ มีเป้าหมายเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถมุ่งมั่นและฝ่าฟันไปจนถึงปลายทางความสำเร็จของคุณได้เนาะ ช่วงนี้คุณก็อาจจะมีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้กังวล มีเรื่องให้คิดมาก สารพัดเรื่องราวที่อยู่ในหัวคุณนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะฝ่าฟันและคุณก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ อันนี้คือในเรื่องของการงาน แล้วก็ในเรื่องการเงินนะคะ คราวนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก <coughs> ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ในปีนี้ความรักอาจจะมีบ้างนะคะ ที่ไม่เข้าใจกัน มีปัญหากัน มีการห่างกัน มีการห่างกันค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยห่างกันไม่นานเดี๋ยวก็ต้องคิดถึงกันนะคะ ห่างกันไม่นานเดี๋ยวก็คิดถึงกัน แล้วความคิดมันจะวกวนนะคะ ความคิดมันจะวกวน คิดวกไปวนมานะค่ะ และสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีการกลับมาคืนดีกันได้ กลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วก็ไปกันต่อได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพสำหรับคนปีมะเมียในปีนี้นะ ก็นะคะสุขภาพก็ระวังนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องปวดหัวไมเกรนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหัวเข่านะคะ ในเรื่องของหัวเข่าค่ะ อันนี้คือในเรื่องสุขภาพนะคะ ปวดหัวไมเกรนเรื่องหัวเข่านะ แต่ถ้าในเรื่องงานช่วงต้นปีคุณอาจจะเหนื่อยนะคะ อาจจะมีความเหนื่อย ความล้านะคะ อาจจะมีการหยุดนิ่งหยุดพักเนาะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็นะคะที่บอกว่าจิตใจคุณเข้มแข็งมาก สุดท้ายคุณก็จะนำพาตัวคุณเองไปสู่จุดมุ่งหมาย ไปสู่เป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ได้อย่างได้อย่างสวยงามเลย ช่วงปลายปีนะคะ เป็นจะเป็นช่วงปลายปี เป็นช่วงท้ายปีที่ชีวิตคุณนะคะ มีความสำเร็จรออยู่ มีความสุขรออยู่ มีแสงสว่างรอคุณอยู่ในปลายทางนะคะ หนทางของคุณยังไปได้อีกไกล ยังสามารถก้าวเดินไปได้นะคะ อันนี้ก็คือคำทำนายสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียในปี สองห้าหกหก ค่ะ